สั้นเลยหนู
ระวังมือ หวานมันหอม อันนี้แม่ค้าก็ให้มานะคะ เอามีดมาผ่าเลยจ้า ดูเนื้อเขานะคะ ทุเรียนบ้านค่ะ ลูกเล็กๆ วัดกับฝ่ามือแต่นี่ เต้นว้าว มีกี่ชิ้น โอ้ยเนื้อดีซะด้วย เนื้อเยอะค่ะเพื่อนๆ ไม่มี เอาเลยจัดการ นุ่มใจหนัง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ มาลุ้นเนื้อนะคะ หวานมันค่ะ ว้าว ใช้ได้เลยค่ะ หนึ่งลูกสามชิ้น อยากรู้จังว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันว่า ลูกขนาดเนื้อ จัดชะนีเลยค่ะ แม่รออยู่ ชะนีค่ะชะนี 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 ออกนะ ไม่มีเนื้อ ตรงนี้ หวานมันค่ะ ว้าว ใช้ได้เลยค่ะ หนึ่งลูกสามชิ้น จิ๋วมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เอามีดมา อันทางเนื้อนะว้าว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  มี ทุเรียนก็แบบนี้เลยค่ะ ไม่มี เอาเลยจัดการ นุ่มใจหนัง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ มาลุ้นเนื้อนะคะ ไม่มีเนื้อ ตรงนี้ ตรงนี้มีอีกไหมไม่มีแล้วนะ ชะนีค่ะชะนี ชะนีนะเนื้อจะเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่า ชะนีไข่หรือเปล่า เล็กก็ไม่ธรรมดานะหวาน หวานอร่อย หวานมันนะ หวานมันหอม อันนี้แม่ค้าก็ให้มานะคะ ชะนีนะคะ ราคามิตรภาพ ชะนีนะคะ ราคามิตรภาพ ไม่มีเนื้อ ตรงนี้ จัดชะนีเลยค่ะ แม่รออยู่
สั้นเลยไหม
ระวังมือ จิ๋วมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เอามีดมา นี่อีกลูกหนึ่ง ชะนีค่ะชะนี ชะนีค่ะชะนี นี่อีกลูกหนึ่ง ราคามิตรภาพค่ะ จัดชะนีเลยค่ะ แม่รออยู่ ชะนีนะคะ ราคามิตรภาพ ชะนีนะคะ ราคามิตรภาพ ชะนีค่ะชะนี หวานมันค่ะ ว้าว ใช้ได้เลยค่ะ หนึ่งลูกสามชิ้น เล็กก็ไม่ธรรมดานะหวาน หวานอร่อย หวานมันนะ ออกนะ หวานมันหอม อันนี้แม่ค้าก็ให้มานะคะ
สั้นยังไง
ระวังมือ ไม่มีเนื้อ ตรงนี้ เต็มเต็มเต็มว้าว มีกี่ชิ้น โอ้ยเนื้อดีซะด้วย เนื้อเยอะค่ะเพื่อนๆ ไม่มีนะคะไม่มี <coughs> เนื้อว้าว หวานเหลม จัดลูกนี้เลย ชะนีนะเนื้อจะเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่า ชะนีไข่หรือเปล่า อันทางเนื้อนะว้าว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  มี ทุเรียนก็แบบนี้เลยค่ะ จิ๋วมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เอามีดมา ตรงนี้มีไหมไม่มีแล้วนะ จิ๋วมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เอามีดมา ราคามิตรภาพค่ะ เล็กก็ไม่ธรรมดานะหวาน หวานอร่อย หวานมันนะ อยากรู้จังว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันว่า ลูกขนาดเนื้อ ชะนีค่ะชะนี อยากรู้จังว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันว่า ลูกขนาดเนื้อ จิ๋วมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เอามีดมา ชะนีนะเนื้อจะเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่า ชะนีไข่หรือเปล่า เอามีดมาผ่าเลยจ้า ดูเนื้อเขานะคะ ทุเรียนบ้านค่ะ ลูกเล็กๆ วัดกับ